แม่บ้านอย่างเธอมีหน้าที่เก็บกวาดขยะก็ทำไป
นี่แค่เตือนนะ ฉันไม่โยนใส่หัวเธอก็บุญละ วัน
ฮัลโหล คุณทาวิน เอกสารที่คุณส่งมาฉันตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะ บ่ายนี้เตรียมเอาเข้าที่ประชุมได้เลยนะ จ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้า
หนังเมื่อวานนี้สนุกดีนะนุก
เออ ใช่ โดยเฉพาะฉากบู๊อะ
ใช่ ฉันว่าจะไปดูเรื่องใหม่ๆอีก เออ คราวหลังฉันไม่นั่งมอไซค์ไปแล้วนะ ร้อนจะตาย
เออเออเออ เดี๋ยววันหลังฉันขับรถยนต์ไปให้ก็ได้
ดีจ้าคุณเพื่อน
จ้า เออ นี่ต้องเคลียร์เอกสารต่อด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยจริงฉันลืมไปเลย
เออขอโทษนะคะ
มีอะไรแม่บ้าน
ถังขยะก็วางอยู่ตรงนี้นะคะ ทำไมคุณไม่ทิ้งลงถังล่ะคะ
ก็ฉันเห็นเธอกวาดอยู่ ทำไมฉันจะทิ้งไม่ได้ หรือว่าเธออยากมีปัญหาอะไรกับฉัน
เปล่านะคะ หนูก็แค่เห็นว่าถังขยะมันอยู่ใกล้ๆ ทิ้งลงถังมันน่าจะง่ายกว่านะคะ
ฉันจะทิ้งตรงไหน มันก็เรื่องของฉัน แม่บ้านอย่างเธอ มีหน้าที่เก็บกวาดขยะก็ทำไป ไม่ใช่มาตั้งคำถามกับพนักงานอย่างพวกฉัน นุก
นี่แค่เตือนนะ ฉันไม่โยนใส่หัวเธอก็บุญละ
รำคาญพวกขี้ข้าจริงแกอิ่มยังเนี่ย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไปะเก็บจานกัน
เก็บเกือบอะไร ฉันไม่เก็บหรอก แม่บ้านก็มี
เออ จริงด้วย จะไปเก็บเองให้เหนื่อยทำไม
ใช่ เราเป็นถึงพนักงานบริษัท ทำงานก็หนักกว่า เรื่องพวกนี้ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของพวกขี้ข้าเถอะ
งั้นพวกเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า งานต้องส่งท่านประธานอีกเพียบเลย
อืมนี่แม่บ้าน
คะ
เก็บจานข้าวของผู้ฉันไปด้วย ฉันมีงานต้องทำต่อ
แต่ตามกฎบริษัทใครกินก็ต้องเก็บเองนะคะ
ทำไม ก็ฉันจะเปลี่ยนกฎเธอมีปัญหาไหม
เป็นแม่บ้านก็ต้องฟังคำสั่งพนักงานอย่างพวกฉัน ถ้าไม่ฟังก็คงจะอยู่ด้วยกันยาก
ไปกันเถอะ เสียเวลาเวลา เก็บให้หมดด้วยนะ รอบนี้ท่านประธานจะให้ผ่านเนี่ย
ผ่านอยู่แล้วล่ะแก้ตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย
ฉันนี่ดีกว่า
ขออนุญาตค่ะ ท่านประธานคะ คุณวันคะระวังค่ะ
วัน วันเป็นไรเบ้า
คุณวันเป็นไรไหมคะ
ใครมาทำน้ำหกตรงนี้เนี่ย
เออคือว่า
ใหญ่แม่บ้าน แกใช่ไหมที่ทำน้ำหก
เห็นไหมเพื่อนฉันลื่นล้มหัวเกือบแตก อยู่ดีไม่ว่าดีชอบหาเรื่องใส่ตัว
ขอขอโทษค่ะ แล้วคุณวันเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าคะ
เจ็บสิ ถามแปลกๆ เธอลองมาลื่นดูไหมล่ะ
หนูขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่คิดว่าพวกคุณจะเข้ามาตอนนี้
ขอโทษเหรอ มันง่ายไปหน่อยไหม กับสิ่งที่เธอทำกับฉัน
แล้วคุณวันจะให้หนูทำยังไงล่ะคะ
เอาเลยวันเอาให้สะสมกับที่มันทำแกเจ็บตัว
กราบเท้าฉัน แล้วฉันจะยกโทษให้
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณวัน
ทำไมแกจะถือตัวอะไรแกเป็นแค่แม่บ้านกับอีแค่กราบเท้าเพื่อนฉันมันจะเสียหายอะไร
แกจะกราบไม่กราบ คนที่มันทำฉันเจ็บตัว มันต้องโดนแบบนี้แหละ
ก็ได้ค่ะ
ไม่ต้อง
ท่านประธาน
ทำไมแม่บ้านต้องกราบเธอด้วย
ก็ใหญ่แม่บ้านนี่สิคะท่านประธาน มันทำน้ำหกแล้วไม่ยอมเช็ด
ใช่ครับพวกเราก็เลยให้แม่บ้านคนนี้มากราบขอโทษ
สับเพ่าหน้าที่แค่นี้ยังดูแลไม่ได้เลย ถึงว่าเป็นได้แค่ขี้ข้าคนอื่นเขา ใหญ่แม่บ้านนี่ต้องกราบวันถูกแล้วค่ะท่านประธาน
อ๋อ เธอว่าคนที่ทำน้ำหกต้องกราบเธองั้นเหรอ
ใช่ค่ะ มันต้องกราบเท้าหนู
งั้นฉันก็ต้องกราบเท้าเธอสินะ
หมายความว่ายังไงคะท่านประธาน ท่านประธานจะกราบเท้าหนูทำไม
ก็คนที่ทำน้ำหกไม่ใช่เขาแต่เป็นฉัน อ้าวแม่บ้านมาแล้วเหรอ
ค่ะท่านประธาน ของพวกนี้จะให้หนูทำอะไรเหรอคะ
ฉันจะให้เธอทำความสะอาดแล้วจัดเรียงขึ้นชั้นให้หน่อยจ้ะ
ได้ค่ะท่านประธาน
ขอบใจจ้า อุ๊ย โอ้ยฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะท่านประธาน เดี๋ยวหนูเอาผ้ามาเช็ดให้นะคะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะ เดี๋ยวฉันไปเอาผ้าเอง เธอทำงานของเธอต่อไปเถอะ
เออค่ะ ค่ะท่านประธาน โห หกเยอะเลยนะเนี่ย
ยังไง สรุปฉันยังต้องกราบเธออยู่ไหม
เออ ไม่ต้องแล้วค่ะท่านประธาน หนูหายเจ็บแล้วค่ะ
อย่างนี้ละหายเจ็บไวใช่นะ
เออ เออคือว่าพวกเราเอาเอกสารมาส่งอะค่ะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ ขอตัวค่ะ
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอคะท่านประธาน
ฉันจะสอนอะไรพวกเธอก่อนที่จะไป การที่พวกเธอเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ว่าจะมีสิทธิ์เหนือคนอื่น เพราะพนักงานทุกคนทุกตำแหน่งในบริษัท มีหน้าที่และความสำคัญเท่ากันหมด ไม่มีใครอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าทั้งนั้นเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับท่านประธาน
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ขอโทษแม่บ้านเขาเดี๋ยวนี้
ค่ะ แม่บ้านฉันขอโทษนะ
ฉันก็ขอโทษ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะนะคะ
ขอบใจนะ
ขอบคุณมาก
แต่เรื่องที่พวกเธอไม่ทำตามกฎของบริษัท ฉันเห็นพฤติกรรมของพวกเธอทั้งหมดแล้วนะ ฉันจะหักเงินเดือนของพวกเธอ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ลูก
ใช่ เพื่อเป็นการตักเตือนที่พวกเธอไม่ทำตามกฎของบริษัท
โอ้ย
แล้วอย่าให้ฉันเห็นพฤติกรรมแย่ๆของพวกเธออีกล่ะ ไม่อย่างนั้นฉันไม่ได้แค่ตัดเงินเดือนแน่
ค่ะท่านประธาน
เธอนั่นแหละวัน
เธอไม่ห้ามฉันอะ
คนด้วยปลายนิ้วมือ ชื่อเสียงเงินทองใช่ไหม ที่เธอยกว่ามัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน